ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมนะครับลาเอสหน้า อะไรเองนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะ ผมจะมาผมจะมามาดูโรงงานโลกสามนั่นเอง ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าโรงงานโลกสามแม่งคืออะไรวะ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงโรงงานก่อนนะครับ โรงงานโลกสองเนี่ย ทุกคนที่ใครคนไหนที่เคยตีอาจจะรู้ดีนะว่ามันจะ drop มันจะสุ่ม random ผลไม้ปีศาจนะครับ หรือว่าไอ้พวกถ้าเราได้ปืนพิษอะไรอย่างเงี้ย แต่โรงงานโลกใหม่นะครับ เราจะได้ผลไม้ มันจะมันจะสุ่มพูดอะไรเนี่ยเอาใหม่นะครับ มันจะสุ่มผลไม้ปีศาจให้เรานะครับผม แล้วก็จะให้เงินม่วงเรานะครับ เงิน fragment นั่นเองหนึ่งร้อยนะครับผม แต่ใครตีครั้งแรกก็จะได้ฉายาด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกับโรงงานโลกเก่าเลยนะครับ มันมีเวลาโกงเวลาเกิดอะไรของมันนะครับ ผมพาไปดูดีกว่านะว่ามันจะเกิดตรงไหน โอเค แล้วก็นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าตีมากมากกว่านี้มันจะได้อะไรนะครับ ใครที่เคยตีมากกว่านี้ก็บอกกันได้ก็ได้นะครับ ว่ามัน drop อะไรบ้าง เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยตีไปครั้งเดียวนะครับ ผม แล้วก็ผมก็ไปตีรหัสน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ หนึ่งร้อย fragment กับสุ่มผลไม้ปีศาจนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลเกลือนะ เออ ผมสุ่มรหัสน้องผมได้ผลบอมสองรอบเลย โอเค ที่เกิดนะครับ มันจะอยู่เกาะตรงนี้นะครับ เป็นผมเรียกไม่ถูกนะ แต่ผมเรียกว่าเป็นเกาะลงดันแล้วกัน อืม เพราะว่ามันมีที่ลงดันแล้วก็ที่เปลี่ยนบัตรนะครับ แล้วแต่จะเรียกแล้วเกาะลงดันเกาะเป็นบัตรหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะ เออ ผมจะขอเรียกเกาะลงดันก็แล้วกัน เพราะว่าปกติผมใช้กับเพื่อนผมเรียกผมเรียกเกาะลงดันนะครับผม นี่นะครับ บริเวณที่มันจะเกิดก็คือ ตรงลานตรงนี้เลย ลานกว้างนี้เลยไหนทุกคนเห็นปะลานกว้างนี้เลยนะครับ มันจะเกิดประมาณแถวๆนี้นะครับ ลานกว้างแถวๆนี้เลย ซึ่งถามว่ามันเกิดลานกว้างแถวๆนี้มันแบบว่ายังไงอ่ะ มันก็จะเกิดเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราลงดันเลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันเป็นตัวละครไอ้มันเป็น เอ็น พี ซี จากดันนะครับผม แล้วมันก็จะเกิดมานะครับ แล้วเราก็มาตีตีตีนะครับ ตีมันเกิดไม่เยอะมากนะที่ผมรู้สึกว่านะ ทุกคนก็แค่ตีให้หมดนะครับ พอตีหมดปุ๊บ มันก็จะสุ่มผลไม้ปีศาจให้นะครับ แล้วก็ได้หนึ่งร้อย fragment ถ้าตีครบหมดก็นะครับทุกคน แม่งผมอัดคลิปไม่ทันนะครับ ตอนที่มันขึ้นตัวหนังสือมาเห็นไหมตอนไอตัวหนังสือตัวแรกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันกำลังจะเริ่มนั่นเอง แต่ตัวสองก็คือเริ่มแล้วนะครับ ให้เราไปที่เกาะกลางเลยนะครับ เกาะลงดันอ่ะ เออผมเรียกเกาะลงดันนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยทางไหนละ เห็นปะทุกคนเห็นปะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นปะเดี๋ยวผมถามเพื่อนผมก่อนนะว่าว่ามันได้ไหม อ้าวแสดงว่ามันสุ่มเหมือนโรงงานนะครับผม สุ่มเหมือนโรงงานนั่นเองก็คือผมได้นะครับ ได้ผลสปินนะครับผมได้ผลสปินมานะครับ อ่าได้ผลสปินมานะครับผม แต่ว่า มันมีสองผลอันผลไอ้ผลไอ้ที่ผมไปเก็บมา <laughs> ผมไปเก็บมาจากต้นนะครับผม โอเคก็นะครับสำหรับคลิปสอนหาวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เราก็แค่มา สอนวิธีหาผลฟรีหรือว่ามาแบบว่ามาตีอย่างเงี้ยเพราะว่าเรานี่ไง เราแบบว่ายังไงอ่ะ อ่ะเอาใหม่ผมก็มีอะไรมาผมก็มาแนะนำทุกคนนะที่ผมรู้มานะครับ โอเค ก็ที่ผมรู้มามันก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเท่านี้โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรหรือว่าอยากหรือว่ามีความรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ หามาทำให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวกลับไปเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ